เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหตุการณ์พฤษภาทมิฬนั้นเป็นเหตุการณ์หนึ่งในความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมือง โดยต้องเท้าความไปตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่พลเอกชาติชายทุนหวันเป็นนายกรัฐมนตรี โดยในสมัยนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องนโยบายต่างประเทศ คือเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ช่วงสุดท้ายของวาระถูกโจมตีว่ามีเรื่องทุจริต และเป็นเผด็จการรัฐสภา เพราะมีสสในสังกัดมาก ทำให้เชื่อมโยงมายังอีกเหตุการณ์หนึ่ง ก็คือการรัฐประหารโดยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ หรือรสช นำโดยพลเอกสุจินดาคราประยูร โดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลของพลเอกชาติชาย ฉ้อราษฎร์บังหลวง และเป็นเผด็จการรัฐสภา จากนั้นก็แต่งตั้งนายอนันต์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยถูกคัดค้านและประท้วงจากประชาชนจำนวนมาก เพราะเป็นการสืบทอดอำนาจจากรสช และแต่งตั้งพรรคพวกเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี โดยเกิดการประท้วงชุมนุมขับไล่ โดยมีพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นแกนนำ ณ เวลานั้นก็ได้เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าพฤษภาทมิฬขึ้นมา ซึ่งเป็นการประทะกันระหว่างประชาชนและรัฐบาล ซึ่งมีการประทะกันอย่างรุนแรง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก สุดท้ายพลเอกสุจินดาคราประยูรก็ต้องลาออกจากตำแหน่ง ภายหลังจากนั้นนายอนันต์ปันยารชุนก็กลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ชมคลิปจบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่ม Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ